ปล่อยอีหลีเด้อ ปล่อยอีหลีเด้อตอนบักซักห้องใส่ปล่อย เออ ปล่อยอีหลีเด้อปล่อย เขาได้อะไรเราให้อะไรเราให้สองบ่สองมาสกลนครเด้อ บ่แล้วไปหาอะไรจับ ว่า กูนั่งอยู่ไสตอนเขาไปแข่งในแมตช์นั่นนะ ของซักมีได้ภาพเออ ภาพนักเตะฟุตบอลนะครับนี่ละ มีมาดิแล้วซื้อมาดิ มาแล้วถ่ายลงไปเหรอ อันนี้กินเพียวๆนะ ไม่ต้องไปเรียกร้องน้ำเพลินเลยไม่ได้ สองปอนด์ก็เอาร้อยหกสิบบาทเออเบิ่งคนดูลูก เบิ่งความจุของสนามอ่าแอตเลติโกมาดริดก่อน เสิร์ชขึ้นมาเออล่ะ เออแล้วไปค่อยๆไปขยายลองเบิ่งเวลานั้นจำไว้หายามปิดเทอม แล้วก็ เบิ่งเวลาเพื่อจะไปเรียนออนไลน์ตอนไหนนะเออ แล้วไปออกกำลังกายสามอย่างแค่นั้นเออ เห็นไหม เอาลูกพี่ซัก เรามาเบิ่งเรามาเบิ่งว่าซั่นเห็นแล้วว่าซั่น